ทุกคนและนี่ก็คือต้นไม้ของพ่อของเรานะครับที่เรียกว่าได้ทำการปลูกเมื่อประมาณหนึ่งพันล้านปีที่แล้วนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็ได้วิวัฒนาการขึ้นมาเป็นตัวต้นไม้ที่สามารถขึ้นมาช่วยโลกของเราจะทำให้โลกของเราจะไม่ร้อนเกินไปนะครับก็เรียกว่าเป็นต้นไม้ของพ่อที่ปลูกมาอย่างยาวนานเลยครับทุกคนโอ้โหคลิปนี้เสียงคุกชิบหายเลยครับทุกคนแต่ช่างมันนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะพาเจ้าตัวนี้เนี่ยไปพิทักษ์เรียกว่าพิทักษ์พวกเหล่าวายร้ายนะครับเพื่อที่จะทำให้โลกของเรามีความสงบร่มเย็นนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันใน game เลยนะผม <laughs> สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็อยู่ใน game ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เจอกับต้นไม้ของพ่อนะครับโอ้สวัสดีครับพี่โอ้ใจเย็นใจเย็นนี่คือต้นไม้ของพ่อนะอย่าทำแบบนี้ระวังพ่อจะโกรธเอานะครับนี่มาแล้วน้องๆพี่มาแล้วครับโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยมึงทำอะไรอยู่เนี่ยเอลสูมาช่วยต้นไม้ของพ่อหน่อยดินี่ว่าถ้าไม่มีต้นไม้ของพ่อเนี่ยโลกใบนี้เนี่ยอาจจะร้อนตายห่าไปแล้วนะครับทุกคนหรือว่าทุกคนเนี่ยอาจจะอยู่ในนาขุมนรกที่ประมาณที่ประมาณสักหนึ่งล้านนะอ่าเข้าใจปะมาดิมาดิยังไงต่อพี่ใจเย็นนะใจเย็นเอาได้โอ้โหเจ็บเจ็บพี่เฮ้ยเอาได้เอาได้โอ้ยไม่ได้เนี่ยพี่โอ้ยตาย <laughs> ต้นไม้ของพ่อ ต้นไม้ของพ่อเอลสูแม่งแต่ใช้ skill อ่ะทุกคนทำไมมันยิงธรรมดาไม่ได้เหรอวะ มันยิงธรรมดาไม่ได้เหรอมันก็ยิงได้นะ แม่งใช้แต่ skill กูงงเลยครับเพื่อน ฮัลโหลเนี่ยคือต้นไม้ของพ่อนะแต่ตอนนี้ต้นไม้ของพ่อก็ได้เดสมอลเล่ไปหนึ่งครั้งแล้วครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาตอนนี้เนี่ยกลับมายืนอยู่ห่วงโซ่อาหารนะครับด้วยว่ายืนสูงสุดของห่วงโซ่อาหารนะปะพี่มาแล้วไอ้น้องมาไหวปะมึงไหวปะเนี่ยมึงมึงไหวปะเนี่ยพี่ได้นะนี่ระเบิดตุ้มโอ้โหไม่ตายไม่ตายไม่ตายใช่ไม่ตายเนี่ย เอลสูมึงยิงธรรมดาได้ปะเนี่ยดูดิทุกคน what the fuck โอ้ ผมป่วยอยู่หรือเปล่าวะทุกคนอะไรวะเอลสูมัน เนี่ยปุ่มอยู่ตัวเนี้ยกดดิกดยิงธรรมดาได้มันกดยิงได้มันกดยิงได้นะเออ อันนี้ผมต้องพิมพ์บอกเขาปะว่าเฮ้ย carry มันสามารถกดยิงธรรมดาได้พี่ทำไมพี่ไม่ยอมกดยิงธรรมดาวะไม่เข้าใจเว้ยมึงจะทำให้ต้นไม้ของพ่อเนี่ยแบบเริ่มโกรธแล้วนะตอนนี้กูกูเริ่มโกรธมากแล้วนะมามาเอลสูมึงต้องตามมากูมาก็ได้มึงไปไกลๆกูเลยนะผมสามารถเก็บ solo queue ทั้งทีมได้เลยนะพลมาโอเคนะแต่ตอนนี้เราต้องรอของอะไรอะอะไรพี่สวัสดีมึงจะทำอะไรวะเนี่ยเอลสุมึงยิงธรรมดาได้นะพี่พี่ยิงธรรมดาได้นะ แล้วไงวะเนี่ย งงมากเลยมาได้อยู่อะได้อยู่น้องมาดิมายังไม่ถึกนะโอเคแต่แบบนี้เราจะไปเคลียร์คลิปนะเราจะเอาตังค์จากคลิปนะครับทุกคน carry เนี่ยช่างมันนะเรื่องของมึงเนี่ยมึงจะเล่นอะไรก็เรื่องของมึงเนี่ยช่างของมึงเนี่ยมา มามามาพี่มาแล้วไอ้น้อง <laughs> กูถอยกลับก็ได้นะ อ่าแล้วผมออกของอะไรเนี่ยโอเคนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เตรียมของเลยว่าผมจะออกของอะไรนะครับมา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 ได้มาเลยตอนนี้ต้นไม้ของพ่อ <laughs> เจอหมัดอัดเข้าหน้านะพี่นี่โอ้โห อุ้ยเจ็บ เจ็ดร้อยเองเหรอ อันนี้ทำอะไรได้วะอ๋อฟื้นพลังเลือดนะได้อยู่ได้อยู่ นี่เฮ้ยมันจะวาบกลับบ้านนะพี่เอ้ามันวาบกลับบ้านจริง <laughs> โอ้แต่ได้อยู่นะผมมีเอ้ยเอ้า มันวาบกลับบ้านจริงๆเว้ย carry มันเล่นอะไรของมันอะ carry อะ กูถอยละกูถอยแล้วกูจะตายห่าละอ๋อ ได้นะอุ้ยเอาว่ะพี่ม้าของเราดีเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะ carry อะได้ carry ได้พี่ carry พี่ได้มันได้ carry ได้โอ้ยเกือบจะตายแล้วพี่มันเกือบจะตายห่าแล้วมันจะหนีไม่ไงกู <laughs> เป็นยังไงน้องอะไรอะเฮ้ยฮัลโหล mate หนึ่งหนึ่งได้นะหนึ่งหนึ่งได้นะของพี่ยังไม่เยอะแล้วไงอะ โอ้โห มัน skill ห้าห้าอะไรมึงอะอะไรอะเลอะเทอะเลอะเทอะปะเนี่ยพี่ ฮะเอลสูหัวล้ออะทุกคน <laughs> คนน่าหัวล้อเลยน่าหัวล้อตรงไหนวะ อายพี่อะไรอะหนีหนี <laughs> กูหนีไม่กูหมายถึงอะกูหนี <laughs> กูหนีก่อน <laughs> ใจเย็นพี่นี่ทำบินห้าวนะอยู่เพื่อนทำบินห้าวมึงเนี่ยอะไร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 เล่นอะไรอะเล่นอะไรอะเล่นอะไรอะพี่ผม <laughs> เอ้าได้อยู่นะได้ได้อยู่นี่พี่มา carry ยิงธรรมดาได้นะมันยิงธรรมดาได้ว่าทำไมตัวนี้ไม่ดูดเลือดอะปกติมันดูดเลือดไม่ใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ย ทำไมต้นไม้ของพ่อมันไม่ได้วิเศษขนาดนี้วะปกติมันวิเศษนะ ต้นไม้ของพ่อทุกคนเข้าใจปะ เฮ้ย หรือว่ามันโดน nerf ปะเนี่ยนี่ผมยังไม่ได้ไปดูนะว่าอ่าฮีโร่ตัวไหนโดน nerf นะเฮ้ยแต่นี่มันคือต้นไม้ของพ่อนะมันต้องโหดดิมาทุกคน อ่าเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะแบบอ่าลองนะมันอาจจะเซิร์ฟเซิร์ฟอยู่ carry มานี่รวมกลุ่มมานี่ก่อนเฮ้ย carry มาดิฮัลโหลโอ้ carry ยืนขาแข็งอยู่ตรงนี้เลยโอ้โหแล้วมันยิงฟรีนะ ไอ้นี่อย่ายิงฟรีต้นไม้ของพ่อต้นไม้ของพ่อต้นไม้ของพ่ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยต้นไม้ของพ่อนี่ไง <laughs> อุ้ยมันหนีมันหนีมันหนีได้อยู่ได้อยู่นี่อะไรอะอะไรอะพี่อะไรอะมานี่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 มีโอ้โหมันดูดเลือดผมมันดูดเลือดผมอุ้ยอย่างเยอะอย่างเยอะอันธพาลครองเมืองแล้วพี่กูหนีแล้วพี่ <laughs> ไม่ได้แหละต้นไม้ของพ่อโอ้โหจะทำร้ายจะทำร้ายต้นไม้ของพ่อแต่ตอนนี้ต้นไม้ของพ่อตายไปแล้วสี่ตัวนะ โคตรไก่เลย เออนั่นไงนั่นไงยิงดิยิงดิโอ้โห ไม่ไปยิง carry ไม่มีใครล้วง carry แหละแล้วดู carry กูมึงยิงธรรมดาไม่ได้นะกูไม่เข้าใจเหมือนกันวะเฮ้ยมันมีปุ่มยิงธรรมดาไหมวะเอลสูเนี่ยผมไม่เข้าใจนะ ฮัลโหลเฮ้ยเห็นปะเห็นปะได้นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่ผมมาแล้วผมมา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 ผมมาแล้วพี่พี่กูถอยแล้วกูถอยแล้ว <laughs> โอ้โหแล้วใช้โอ้โหแล้วใช้ skill ได้ด้วย โอ้โดน stun ได้ด้วยเหรอ ตัวร้อนเลยทุกคน ตัวร้อนเลยอ่ะฮัลโหล โอ้ไม่ได้จริงอ่ะ ต้นไม้ของพ่อโอ้ แล้วเลนกลางมันจะเอาเลยวะใจเย็นพี่โอ้โดนแย่ง buff เหรอ <laughs> แล้วมึงดูเอลสูดิมึงยิงธรรมดามึงมึงยิงเป็นปะเออมันก็ยิงเป็นนะไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วมึงเห็นปะมึงเห็นเพื่อนโดนปะเห็นเพื่อนโดนปะไอ้น้อง นี่ไง <laughs> ไม่อย่างเยอะเลย นี่ไงอะไรอะได้อยู่นะได้พี่โอ้โหมันเยอะพี่พี่ไหวปะพี่ม้า ผมคิดว่าพี่มาก็น่าจะดีอยู่นะ พี่มาได้ปะได้อยู่นะพี่มาคิดว่าไงเฮ้ยได้ได้ได้พี่เฮ้ยเอาว่ะพี่มาพี่มาพี่มาโมโหพี่มาเยี่ยมมากพี่มาโอ้โหผมผมโดนพี่มาพี่มาครับผมโดนได้ได้อยู่ได้ได้อยู่พี่มาพี่มาได้อุ้ยได้ได้ได้นี่กระทืบไม่ไงนะผมมาแล้วนี่นี่นี่อันตีอันตีอันตีมาเฮ้ยเฮ้ยเมดเมดเมดจะหนีไปไหนอะฮัลโหลฮัลโหลนี่ไงนี่ไงอะไรอะพี่หืมพลังเยอะเหรอพลังพลังชีวิตเยอะเหรอมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อนหนึ่งหนึ่งได้นะหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งได้หมดอะไอ้น้องหนึ่งหนึ่งได้หมดอะมาดิมาดิมาดิเฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีมานี่ก่อน อย่าหนีอย่าหนีมาอยู่นี่มาอยู่นี่อุ้ยมันมาสองมันมาสองมันมาสองกูหนีละโอ้โหแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนหมดเนี่ยตายห่ากันหมดแล้วนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยผมจะอ่าเห็นปะผมวิ่งในป่าผมวิ่งไวอะอะไรอะไรจะทำอะไรอะอะไรตบเพี้ยตบเพี้ยหนึ่งทีอะ <laughs> มาดิอุ้ย carry มันพา carry มาด้วยไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ผมกลัวผมกลัว <laughs> กูหนีละมาดิเอาปะ เอาปะเฮ้ยจะมาแล้วจะมาแล้วมามามาเฮ้ย ulti มาอีต้องเอา carry นะทุกคนเพราะว่า carry มันยิงผมอยู่อ่ะเห็นปะเห็นปะถ้าคนเล่นโหดจริงอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้พี่พี่พี่ได้อยู่นะเฮ้ยเอาวะพี่เขาเอาเฮ้ยสุดยอดสุดยอดมากฮัลโหลเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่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 นี่เดียวนี่เดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูถอยละถอยละ <laughs> ขอโทษพี่ผมขอโทษจริงจังหวะนี้ต้องได้นะเมื่อกี้เอลสุเอลสุได้นะได้ปะได้ปะเอาได้นะเอาได้นะโอ้โห เห็นหน้าเอลสุแล้วกูไป กูหนีละ กูหนีละเอลสุเล่นแบบเนี้ยมึงยิงธรรมดาได้พี่มึงยิงธรรมดาได้นะ อ๋อ ที่ผมมีอันนี้นะทำไมผมชอบลืมกดของซับไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อย่าหนีอย่าหนีไม่ได้อ่ะ เห็นป่ะทุกคนเมื่อกี้ผมพิมพ์นะกดยิงธรรมดามึงไม่เป็นหรอวะเอลสูไม่เข้าใจวะ มึงต้องรอใช้ skill อย่างเดียวเลยนะ เล่นแบบนี้กูบอกเลยนะมึงอย่าลงแรงนะ กูบอกเลยไอ้พวกนั้นนี่ <laughs> หัวน่าจะปวดหน้าดูอุ้ยมาละมาแล้วนะอะไรอ่ะจะทำอะไรพี่อะน้องเอาปะเอาปะเอาได้นะ <laughs> เอาได้อะพี่เอาได้นะอย่าหนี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 ได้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 พี่มันได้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 อยู่ตรงไหนจะไปจะไปไหนพี่อยู่ตรงนี้ก่อน <laughs> แล้วมันหนีไปไหนวะเอลสูกูงงมากเลยฮะโหลมึงเล่นเป็นปะเนี่ย มึงเล่น อาร์ วี เป็นปะกูจะตายห่าละตามดูดิอ๋อ ปะปะปะมึงกับกูคนละทางอะไรนะ มึงเดินไปทางสายโบเลยเดี๋ยวกูจะเดินมาทางสายล่างนี่แหละพี่ปวดหัวเลยตอนนี้ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยแต่ผมฆ่าได้สองตัวนะเฮ้ยกูไปฆ่าตัวไหนมาเนี่ยต้นไม้ของพ่อใช่มันเป็นคุณสมบัติต้นไม้ของพ่อไอ้นี่แม่งก็ผลักกูจังเลย นักมวยถอยได้นะ ถอยก่อนถอยก่อนพี่ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นพี่ใจเย็นพี่นี่นี่เคลียร์คลิปอะไรพี่ทำอะไรวะเนี่ยนี่นี่อ่ะกูผลักให้เลย <laughs> ได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ยมันมียีน่าด้วยเหรอเยน่าเยน่ามันชื่อเยน่านะไม่ใช่ชีน่าได้อยู่นะพี่ได้อยู่นะอือ ถ้าผมเข้านี่แม่งไม่มีใครเข้ากับผมอ่ะเชื่อปะ กูแบบปวดหัวเลยพี่ม้าเราเข้านะทำไปเล่นไป ไหนจะไปไหนพี่จะไปไหนพี่อยู่ตรงนี้ก่อนพี่ครับ carry carry ถอยเถอะถอยเถอะเฮียกูจะตายแล้วถอยก่อนพี่ถอยถอย <laughs> เมดกูตาย นี่ว่าใครๆก็ต้องรักชีวิตนะ พี่ทำอะไรอะฮัลโหลนี่ไงมาแล้วมาแล้วได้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 หมดได้หมดได้หมดเอาวิโรดิเอาวิโรดิห้าวเป้งเหรออุ้ยมันจะตายแล้วพี่ได้นะ มันมีกี่ชีวิตนะสิบชีวิตปะแล้วไงพี่ <laughs> แล้วไงพี่ เหมือนนี่ก่อนเลยกูขออะไรอะพี่เฮ้ยอะไรอะอยู่งงในดงตีนะเอาได้นะแบบนี้โอ๊ยแต่โอ๊ยกูจะตายกูจะตายฮะนี่ไง ออกมาพี่ผมได้หมดอะฮัลโหลเอาว่ะเฮ้ยนี่มันพลังของต้นไม้ของพ่อนี่ อยู่ดีทีมเขาก็ตายห่าตายโหงกันหมดเลยนะครับทุกคนโอ้ยได้อยู่กู <laughs> แต่ผมเนี่ยผมต้องกลับบ้านอยู่นะ เหนื่อยว่ะตานี้ กลับมาที่บ่อนะหรือว่ามาเติมเลือดนะครับมาเติมเลือดให้ต้นไม้ของพ่อของเรานะครับแล้วมึงดู เอลสุไหวไหมเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ยกูมึงตายห่าละเอลสุ เอาเอลสุ เห็นปะ <laughs> แล้วไงอะแครี่เมื่อกี้มึงกวนตีนกูเยอะละนี่ไง โอ้โหพี่ชัดดาวเลยนะอะไรมึงอย่าบ่นดิอะไรอะใครอะ ชื่ออะไรนะไอหยานเหรอมันคือตัวใหม่ใช่ปะไอ้นี่ก็บ่นกูจังเลยเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> มึงทำไมมึงไม่บ่นเอลสูวะกูถามจริงเอลสูมันเล่นดีเหรอฮัลโหล งงเลยครับทุกคน What the fuck man เฮ้ยเอลสูเล่นไม่ดีนะไม่มีใครด่าเลยมีแต่กูเนี่ยด่าเอลสูตัวเนี้ย แต่ก็งงนะครับไม่มีใครด่าเอลสูเลย <laughs> สงสัยคนจะชอบ carry แบบนี้นะ carry ที่แบบใช้แต่ skill <laughs> โอ้ยแต่ผมยิงไอหยานไม่เอาอะไปไกลๆเลยมึงเพิ่งว่ากูเมื่อกี้นะผมจะมาช่วยหยานนะครับทุกคนเราจะเป็นต้นไม้ที่ถ้าใครมาย่ำยีเราเนี่ยเราก็จะไม่ ไม่อันนี้นะ เฮ้ยแต่นี่ไงเมย์อยู่ตรงนี้เพื่อนได้อยู่นะ <laughs> เราจะไปเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเห็นปะหยานมันยืนทำแมวอะไรวะเนี่ย โอ้ยเอามาวีโร่ใหม่ละมึงจะเอากูให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> มันเกลียดอะไรผมขนาดนี้วะตัวเนี้ย <laughs> กูงงมากเลยฮะฮัลโหล นี่แต่ได้อยู่นะเห็นปะ ต้นไม้ของพ่อต้องทำให้ต้องต้องทำตัวให้มีประโยชน์นะเพราะเมื่อกี้ผมอ่าเรียกเขาเรียกว่ายังไงอะดึงตัวประกบเข้ามาอยู่สองตัวนะไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่ใช่บอลแล้วนะฮัลโหลแต่ได้นะได้นะได้อะพี่ได้หมดได้หมดสดชื่นไหนน้องนี่ปะ mage เขาทำอะไรไม่ได้อะไรปะผมเอา mage เขาก็เลยอะฮัลโหลฮัลโหลยังไงอะฮัลโหลอะเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะพี่ใช่กูเจ็บอยู่โอ้โหตายกูไปละ อุ้ยอะไรวะเนี่ย skill เยอะเหลือเกินโอ้โหเฮ้ยมันขัด skill ผมได้ตลอดเลยอะจริงปะเนี่ย กูจะตายอ่ะแล้วอาไม่มาช่วยแต่ไม่เป็นไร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  ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเคโอเคมันต้องช่วยมันต้องช่วย <coughs> ฆ่าได้เฉย <laughs> สองลุมหนึ่งอ่ะเป็นไงล่ะเฮ้ย โอ้โหแล้วตัวฟาร์มทำอะไรวะเนี่ย เซ็งเป็ดนะครับทุกคนต้นไม้ของพ่อนะต้นไม้ของพ่อ ว้ายเซ็งโอ้โหทีมผมตายทั้งทีมเลย กูอยากตีนไก่หน้าเลยตอนนี้ ฮ่าฮ่าฮ่ามาแล้วและนี่คือต้นไม้ในตำนานต้นไม้ของพ่อมาครับทุกคนตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าโอ้ทีมผมจะตายบ่อยมากเลยนี่สวัสดีครับพี่วิโรยังไงมีปัญหาผมเปล่า ปกติเนี่ยพี่ ที่แบบนี้เนี่ยไม่ยิงธรรมดานะอิลสุไม่เข้าใจมึงไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเอาไปเอาไปได้นะพี่เฮ้ยระวังพี่ระวังพี่โอ้โหพี่ไม่มีใครไปช่วยพี่เลยอะผมผมช่วยอะไรพี่ไม่ได้จริงๆผมช่วยได้แค่นี้ผมช่วยได้แค่นี้ผมช่วยได้แค่นี้เอาได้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 เห็นปะผมได้ผมได้นี่มาแล้วนี่อะไรอะอะไรอะเยนาเยนาอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อ่ะมึงพลังเยอะเหรอไม่จะไปไหนจะไปไหนไม่ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไปมึงจะไปไหนอ่ะเมื่อกี้มึงยังทำกูแสบเลยโอ้โหพลังตอนเริ่มต้นทำไมมันเยอะจังวะนี่ไงแล้วไงอ่ะเอาไปเอาไปได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะฮัลโหลฮัลโหลทำไมตายยากตายเย็นเหรอฮะตายยากตายเย็นเหรอ ได้อยู่ได้อยู่ตายทั้งหมดอะทุกคนมาทุกคนคิดว่าชนะปะชนะแน่นอนมีต้นไม้ของพ่ออยู่อะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอสัตว์เอ้ยแล้วแม่งยืนทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเซ็งเลย มันจะโหดแล้วนะ มันจะตายห่าแล้วแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ต้นไม้ของพ่อนะต้นไม้ของพ่อนะเฮ้ยจะไปไหนอะ โอ้ยแคลรี่ เดินมานี่ก่อนเดินมานี่ก่อนแคลรี่ <laughs> ได้อยู่ทุกคนโอ้ยมาเดี๋ยวผมแทงให้เดี๋ยวผมแทงให้อ่ะอ่ะอ่ะทุกคนชนะแล้วชนะแล้วโอ้โห easy ว่ะต้นไม้ของพ่อพลังวิเศษของพ่อ กราบขอคารวะนะครับนี่คือต้นไม้ของพ่อนะครับ <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการเล่นต้นไม้ของพ่อนะก็ <laughs> มันอาจจะแบบเสี่ยงนะแต่ก็ก็มันอยู่เฮ้ยต้นไม้ของพ่อนะยังโหดอ่ะใครที่เรียกว่าอยากจะโหดแบบผมก็มาดูคลิปนี้เยอะๆนะแล้วก็เรียกว่าอันนี้เลยด่าได้เต็มที่นะครับเพราะว่าเอลสูผมโคตรกากเลยเมื่อกี้ ปวดหัวมากเลยนะแต่ชนะได้นี่เห็นปะตัวแบกของผมยังโหดเลย คลิปวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามมาได้ผมซึ่งกล้องผมอยู่ตรงนี้นะแต่ผมชอบมาดูตรงเนี้ย แปลกปะไม่แปลกนะ <laughs>